คือพอเจอพอเห็นอีแต้มกับอีโนแล้วแบบตัวเล็กไปเลยอ่ะ ได้เยอะมาก
อืม วางแมนเวอร์
แต้มเป็นสิวสเตียรอยด์หรือไอ้นี่เป็นสิวสเตียรอยด์หรือเปล่า
ใคร
เพลงเพลงอันนี้เพลงกีฬาชายหาด
ลิกัว
ครับตอนนี้สนามที่สองเริ่มแข่งแล้วครับในเซตที่สองครับ จันทบุรีพบเพชรบุรี
วู้ วางสวยเนาะ อุ้ย
เก็บไว้ตีลูก
อืม
ยิงหนักดีครับตรงนี้
เป็นเราอะเป็นเน็ตไปแล้วนะลูกล้นอะ
เพชรบุรีทีมสอง
เป็นเราอะตึกเขียวเลย <laughs> แก
ตรงนี้เสียงดังไปอะ เปิดเพลงแต่ได้เหมือนเดิมเถอะจะหลับ
แต่ฉันว่ามันเล่นยากเนาะตอนที่แบบทัดบอลนับหนึ่งอะเนาะ ไป เออลองลอง
แล้วเดินไปหลัง
สามเท่าครับแต้ม ทางจันทบุรีครับไล่ ตามมาทันแล้ว
ระวังตัว ลายตูดไปเลยจ้ะ <laughs> ระวังตัวลายตูดไปเลย ฟันข้ามบล็อกรวยไปเลย อย่างนี้ถ้าได้มันจะขึ้นไหมแก แกเอามือวาง
ไม่ขึ้น
<laughs> เหรอ
อืม เพราะว่าพอมือมันโดนทรายมันก็ยุบลงไปไง
โดนแล้วเนี่ย
อืม
มันบิดเนาะ
บูมบูมบูมกะระเกะเด็ด
บูมบูมบูมหน้าเหมือนหีเป็ด
กะระเกะ <laughs> I like that beat the beat the back Rock and roll the future sound อืม
ทัดออก
ทัดเรื่องมุงเออทัดเรื่องมุงอ่ะ อืม <laughs>
อะไรนี่ทัด ทัดบอลแล้วคืออะไรประท้วงตัวเองเสียแต้ม
เออ
อ้าวทำไมป้ายคะแนน
ไม่คิดว่าแบบไปโดนเขาไง
ดับอ่ะ
ลงจ้ะ
อืม
ลงนิดนึงนิดนึงเนี่ย
ป้ายคะแนนไม่ขึ้นเลย
เขาไอ้นี่มั้ง กดผิดแต่ฝั่งนู้น
มีประท้วงไม่ได้นะลงเส้นอะประท้วงไม่ได้เลยชายหาดอะ เป็นรอยเลยอะ
อ่ะอ่ะดับสองข้างเลยทีนี้
ข้างลูนยีนสตรองมาก
ใคร
ลูน ลูนยีน
คางมิดบังทั้งสแตน
อีสัตว์
<laughs> ดูว่ากำลังทำอะไรอ่ะ อะไร
ฮาร์เบอร์โฟ
จอย ได้ลูกแล้ว รุ่นไหม ว่างๆ <laughs> โชว์โชว์ศักยภาพที่เรามี
ก็ทำกันว่าเงี้ย โถ่เอ้ย เพชรบุรีมันแน่นกันอย่างนี้นี่เอง ไม่ต้องทายไม่ต้องทายไม่ต้องทายรู้ ไม่ต้องทาย
เป็นไงนั่งรถมาเป็นไงบ้าง
ฮะ
เห็นว่าเป็นปลากระป๋องสาสามแม่ครัว
จริงถามแม่ห่วยครัวไปเลยอะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ให้กลับมาไง
ไม่รู้ยังไม่รู้ชะตากรรม
น้องๆพรุ่งนี้เป็นแพะไม่ได้นะ เป็นแพะตั้งแต่สามปีเลยนะ
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ยืนโค้งเลย
พรุ่งนี้แข่งกี่โมง
พรุ่งนี้โค้งนะเพื่อนสาวต้องตีตายตีลกกีดใส่หน้ามันอย่างเงี้ย
ข้างเดียวก็ได้ครับ
เออ
ข้างเดียวก็ได้
มึงเศร้าไปเลยไม่รู้จักมันหรอกมันจะไปสนใจอะไร
เออที่เราพี่น้องอย่างนี้นะ
ห้ามขาแข่งนะเพื่อนเรา
ตีแม่งไปเลยหลกกรีดหลกกรีดลองกรีดด้วยแล้วพลังมันจะมา
<laughs> เออเป็นเซเลอร์มูน
ใช่ไหม เป็นเซเลอร์มูนเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวแต่งหน้าให้เลย
กี่โมง พรุ่งนี้แข่ง
กรีดรับพลังอ่ะ
ตอนเช้า
พรุ่งนี้แข่งกี่โมง
เดี๋ยวไปที่ห้องเลย
อืมแต่เช้า
คืนนี้ไปนอนกับผู้ชันได้เดี๋ยวจิกเผยให้
โอ้โห
เราแย่พรุ่งนี้แย่ พรุ่งนี้แข่งกี่โมงมิด
อืมกี่โมง
สิบครึ่ง
เออ มิถามเมียใหญ่มิถามเมีย
<laughs> อันนี้สิบครึ่งนี่คือคู่หนักคู่แรกปะ
คู่สอง
อ้าว เออโละปุเลย ด่าเซาลัว ตัดชุด
อะไรรู้ไหม
ไม่น่าไม่ใช่ดารา
หลบตุบอยู่เส้นนาที
อืม อืมชิว
ที่จะไม่ได้ออกแรงเยอะเลยนะ
จริง
ตีอย่างเงี้ยเลยท้าย กูบอกอีกฝั่งนี้เว้ย
โอ้
มันชอบตีไล่เส้น
แล้วอีชาก็เปลี่ยนเปลี่ยนตีได้อะ มันลิ้นเยอะจะตาย นางพญางูขาว
อีกนิดเดียวนิดเดียว
เกือบถึงเนาะ
อืม ฉันว่ามันเล่นเส้นโลลีดีกว่าเอเล็กบุ๊กปะวะ มันไวกว่า
ไม่รู้แต่ตอนที่เห็น แมตช์เนี้ย ติดบล็อกเยอะกว่านะ
อืมนนท์
ไปซื้อให้อาจารย์อาจารย์ให้รางวัลไปซื้อเมื่อกี้
ที่ชนะเมื่อเช้าอ่ะ
เขาบอกว่าเราชนะ
ไล่ไล่มาแล้วเท่าแล้วอ่ะ
ข้าวเหนียวหนึ่งชุด
ห้าร้อย
ไม่มีการเปลี่ยนตัวใช่ไหม
เดี๋ยวเลี้ยง
ได้แค่นี้ได้เดี๋ยวเขาไป
รถ ไป
ไม่ไม่
แล้วถ้าเป็นลมอ่ะ
นำแล้ว
ฮะ
อ้าวเหรอ
เป็นลมก็เย็นเลยเพื่อนสาว และคูเซย
อะไรนะ
โอมเนี่ย
ดูอะไรนะ เมื่อกี้หัตถยามาด้วย
หนามา
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ที่สนามในร่มอ่ะ
ชนีกำลังชนีกำลังจะแข่ง
โอ้ยมาทุกตัว
โคราช
เหรอ
มีใครมาบ้าง
มีปลื้มจิตไหม
เมื่อกี้เดินไป
ก็มาอีบีมก็มา
มีปลื้มจิตไหม
อีบีมแข่งต่ออีบีมในร่มอะไร
ปลื้มจิตมาเหรอ
กรุงเทพ
มาบางกอกการ์ดอ่ะ ชุดบางกอกการ์ดเลย
หรอ อุ้ยตายละ อ่ะ เจองูพิษ อืม
ออก
โลกปุกมาก
เก้าเท่า บะหมี่ก็มานะ
เออ อาจารย์ลาดู
ใครนะ
ขา
ขาไปใครนะ
ขอนแก่น
ถา
น่าไปดูอ่ะชนีน่าไปดูอ่ะ
ถาประภัยพันนี
โคราชไม่เห็นนี่วอร์มอยู่พัทยา ไปไหมแข่งกับขาไปพันเลยนะ
อารันจนลาดูแล้ว เมื่อกี้นะ อุ๊ย ระฆังดัง อุ้ยนำแล้วอะ
แต้มเดียว
ออก
ฝั่งนู้นน่ะ น่ารัว ไม่ในเซตที่สองนี่สู้กันสนุกครับ เพชรบุรีสองกับจันทบุรี มัชชิน นะครับเป็นเจ้าหน้าที่สนามทั้งหมดเลยครับทั้งสองสนามวันนี้ ตอนนี้สู้กันสนุกครับสนามที่สองนี่ ยังคุกคีสูสีกันอยู่ครับ จันทบุรีครับนำอยู่ตอนนี้สิบเอ็ดต่อสิบครับแต้มเดียวครับเซตที่สอง
อ๋อเสียเองหมดเลยอะ
เดี๋ยวนี้มันแบบเฮ้ยชอยวางได้แต้มเยอะจี้กี้แล้วเนี่ย
score sheet สนามหนึ่งครับอยู่ที่ไหนครับเชิญเลยครับ score sheet สนามหนึ่งครับ
ว้าย
score sheet score sheet สนามหนึ่งครับสกอร์
อู
อืม
้
<laughs>
ผู้ชายทักบีทอกมาบอกอีกอว่าไงรู้ไหมน่ารักจัง
<laughs>
กูดูกูอึ้งแป๊บ
เนี่ย
แล้วผู้ชายบอกน่ารักจัง
นะ
ปริญญาครับปริญญา
เนี่ยน่ารักจังฉีดวัค
จริง
ฉีดฉีดวัคซีนเดือนที่สามหรือยัง
รถ
อ๋อกำลังเข้าห้องน้ำอยู่ครับ
ลูกนี้น่ากลัวมาก
ฉีดฉีดวัคซีนเดือนที่สามหรือยังขอเลี้ยงไปหน่อย
น่ารักจังครับพันอะไรครับ
เออ เออ
ไม่ใช่พันธุ์พิทบูลเหมือนแบงค์เนี่ย
เออ จะยืมมา
นี่กูเปิดเน็ตทิ้งไว้เหรอ
ใช้เล่นเองละ
รถรถเน็ตกูหมด บ่ายสองครึ่งเนี่ยนี่บ่ายสามครึ่งเนี่ยตังค์หมดไปเท่าไหร่เนี่ย
เพชรบุรีได้
เกลียดเสียงนี้ เสียงมันหมดเลย
อ๋อเสียเองหมดเลย อืม เออโซนละ
ก็วันนี้ครับเป็นวันที่สามของ
แซงกับแอนดัง
จริง
การแข่งขันครับ หลังจากจบ
รี
การแข่งขันคู่ที่แปดครับของ
รี
ทั้งสองสนามครับจะเป็นการจับฉลาก และวันพรุ่งนี้ครับจะเป็นวันรอบสองครับ
น่า
วันนี้เราจับฉลากว่าใครจะพบกับใครครับ
เออ
ทีมระดับที่หนึ่งของแต่ละสายครับพบกับที่สี่ของแต่ละสาย แล้วก็ ที่สองของแต่ละสายครับพบที่สามของแต่ละสาย
อืม ไม่มีใครเก็บเลยจ้ะ เออ ลบพลิกมา ลบพลิกมา
สู้กันสนุกครับที่สนามที่สองครับวันนี้แต้มอยู่ที่สิบห้าต่อสิบสามครับเป็นจันทบุรีครับนำอยู่สองแต้ม
อ้าว
ปีหน้าปีหน้าอีกอนได้ขึ้นทะเบียนสุราษฎร์ปะเนี่ยเล่นชายหาดอ่ะ
เป็นสัตว์บกอ่ะ ลัด ตรงอ่ะ
ในสนามที่หนึ่งขอเสียงปรบมือต้อนรับ นักกีฬาจากทีมจังหวัด พัทลุง และทีมจังหวัดสงขลาทีมสอง
เป็นไงล่ะ
อืม
พี่จอยยอมหรอก
เป็นกูน่าจะแต่งหน้าให้สวยเลยล่ะ
พี่จอยยอมหรอก
อีเมนน้ำลายไหลแล้วนะ
<laughs>
มิวแล้วคิดถึงน้องบีจังเลยอ่ะ
ซาโลยู
กางเกงเอวสามแปดสองร้อยใส่ไม่ได้
เออ มันมันลังเลไงไม่รู้
สองใบพี่
อืมอีเบนอีเบนมันว่าหมดแรงเลย
ครับคู่นี้ครับในสนามที่หนึ่งครับเป็นการพบกัน สาวแดนสตอทั้งคู่ครับสาวเมืองใต้
ไว้
พัทลุง พบกับสงขลาทีมสอง เมืองหนังโนรา
โอ้โห หุ่นไม่ดีอ่ะต้องใส่กางเกงเหอะ
อู่นาข้าว ราวน้ำตก แหล่งนกน้ำ
สามหก
ทะเลสาบงาม เขาอกทะลุน้ำพุร้อนนี่ครับแม่ คำขวัญของจังหวัดพัทลุงครับแหม เป็นจังหวัดทางภาคใต้ครับที่มี ภูมิประเทศอันสวยงาม
เหมือนเขาเหนียวขึ้นเนาะ แล้วเราเสียเองด้วย
สำหรับของสงขลาครับน้ำตกเพลินตาสมิลาเพลินใจ เมืองใหญ่สองทะเล เสน่ห์สะพานป่า ศูนย์การค้าแดนใต้
ได้ได้ได้
เป็นคำขวัญของจังหวัดสงขลาครับ วันนี้นักกีฬาของแต่ละจังหวัดนั้น มานี่เท่ากับเป็น แหมตัวแทนของจังหวัดนะครับ มา เรียกว่า
เอ้ ย
มาเผยแพร่ถึง
ได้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 
ประเพณี ถึงบอกบอกถึงความเป็นอยู่ของจังหวัดของตนเองครับ เป็นเหมือนทูตการท่องเที่ยวครับเรา คนไทยก็ท่องเที่ยวเมืองไทยด้วยกันครับ ก็อย่าลืมครับมีโอกาสได้ไปก็
ได้
ทางใต้ครับน่าเที่ยวครับ
ไอ้โบ๊ทเหมือนได้กรีดกันเนาะ
เออ
สงขลาพัทลุงนี่ ดินแดนที่น่าเที่ยวครับ
ไล่มาแล้วไล่ไล่
ผู้เล่นพัทลุงครับหมายเลขหนึ่ง นางสาวยะวายุริน สงไขน้องไม้ครับ เกิดห้ามกราคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสองครับอายุ สิบหกปีเท่านั้นครับ
อ้าว
เกิดที่อำเภอชะอวดครับจังหวัดนครศรีธรรมราช
ไล่มาแล้ว
แล้วก็ตอนนี้ไม้เรียนอยู่ที่โรงเรียนสตรีพัทลุง
เสี่ยวลี่แล้ว อ่ะต่อเวลานอก
ในระดับชั้นม สี่ ภาคสี่นี่ ก็ความภาคภูมิใจของทั้งสองคนครับ
แล้วเพลงขึ้นหมดแรงหวัง
ความภาคภูมิใจของเธอก็คือได้เข้าร่วมแข่งขันในกีฬาระดับชาติในครั้งนี้ครับนครสวรรค์เกม อ่านี่ครับของพัทลุงครับ อ่าส่วน
<laughs> อ้าว
ทางสงขลาทีมสองครับ
เออเออ
หมายเลขหนึ่งนี่ชื่อนางสาวภัทร
อีช้อยดีใจคนเดียวอ่ะ
เออ
วดี
ไม่มีอารมณ์ร่วมแหละ inner ค่ะ
เออดี ดีใจคุมก่อน
มะเมาะนะครับ
inner ได้ outer ได้ด้วย
ชื่อเล่นน้องด้าครับน้องด้า เกิดสอง เมษาครับสองห้าสามเก้าครับ
เออเรียนบุญเรียนบุญ
เหมือนมันผลักแล้วแบบจังหวะสองเขาก็ผลักออกไปอ่ะเขายัดออกไป
ไปโดน
อายุสิบเก้าปีครับ
แต่ไปโดนเน็ตนะ เพราะอีกี้กดสู้ตายมาก
ภูมิลำเนาก็อยู่สงขลาครับแต่ปัจจุบันนี่
หน้าสั่นอ่ะ
เรียนอยู่ที่ชลบุรีครับภัทรวดีนี่
อืม
เรียนที่มหาวิทยาลัยบูรพาครับ
พอเธอเผลอกรีดแล้วไอ้ขึ้นมา
เออ
แล้วก็ประสบการณ์ที่เคยแข่งขันกีฬาแห่งชาติ
หายแบบเก้า เสี่ยวหลี่
นะครับยูโรเค้กครับเคยแข่งมาแล้วนะครับเขตการศึกษาภาคใต้ด้วยครับ หมายเลขสองนี่ลุงทิวาครับวิรามาศน้องนิ้งครับ เกิดนราธิวาสครับปัจจุบันนี้เรียนอยู่
วู้
อีดอกได้ทุกลูกแบบเนี้ย
ครับเรียนที่
อืม
มหาลัยทักษิณนะจังหวัดสงขลา ก็ประสบการณ์ครับเคยแข่งกีฬาทั้งเยาวชนกีฬา
มีดอกสูงมากหน้าแบบ
เขตการศึกษาแล้วก็กีฬาแห่งชาตินะความภาคภูมิใจของเธอก็นี่นะครับ
หน้ารูดินเลยนะ
ไว้
ได้เป็นตัวแทน
อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
นักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดของภาคใต้ครับ มาแข่งในกีฬาแห่งชาติที่นครสวรรค์แห่งนี้
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านในสนามที่หนึ่งต่อไปเป็นการแข่งขัน กีฬาวอลเลย์บอลชายหาดกีฬาแห่งชาติครั้งที่
อ้าว วู
สี่สิบสี่
้
นครสวรรค์เกม
เกือบเอื้อมถึงอะ
เออ
ณ สนามวอลเลย์บอลชายหาดโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชชิมจังหวัด
ถ่ายรูปเหรอ
อีช้อนมันวางไปแบบสุดเส้นเลย
นครสวรรค์ คู่ที่ ยี่สิบสาม ประเภททีมหญิงรอบแรกสายคอ ระหว่างทีมจังหวัดพัทลุง พบกับทีม
เลิศ
อ้าว
จังหวัดสงขลาทีมสอง
อุ้ยอีดอกเสียวนี่
เอ้ ย
รายนามคณะกรรมการผู้ตัดสิน
แล้วเซตเนี้ย
ผู้ตัดสินที่หนึ่งธนากรบัวเหลือง
ถ้าไปในร่มนี่ออกแล้วเนี่ย
อีจริง
ผู้ตัดสินที่สองทัพไทยพระทองคำ
แต่นางมาเมาเท่าไหร่อะ
รายนามนักกีฬาจังหวัดพัทลุง หมายเลขหนึ่ง วายุลินสงไข หมายเลขสอง อัชรา